คุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับของทีมงานแพรวพราวแสงทอง ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณครับ ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณตอบโจทย์คุณคนเกษตรกรทั่วไทยปุ๋ยดีปุ๋ยมีคุณภาพคุณคุณโปรดทราบเลือกเลยเลือกใช้ ผลผลิตกำไรเหลือล้นใช้แล้วหายจนได้เป็นเศรษฐีใหญ่ รุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรใช้แล้วถูกใจต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ พืชไร่ใบเขียวลูกดกใช้แล้วถูกอกต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ ข้าวโพดหรืออ้อยยางพาราตอบโจทย์ชาวไร่ชาวนาต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ ปาล์มน้ำมันหรือมันสำปะหลังหัวมันใหญ่ทุกครั้งต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ วัตถุดิบจากแหล่งที่ดีมารวมกันตรงนี้คือปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณตอบโจทย์คุณคุณเกษตรกรทั่วไทยปุ๋ยดีปุ๋ยมีคุณภาพคุณคุณโปรดทราบเลือกเลยเลือกใช้ ผลผลิตกำไรเหลือล้นใช้แล้วหายจนได้เป็นเศรษฐีใหญ่ รุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรใช้แล้วถูกใจต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลนี้ครับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณฝากพี่ฝากน้องของเฮาโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกร
ค่ะ
ผู้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาบ้านเฮานี่แหละพี่หมี
สวนยางสวนอ้อย
เออเกษตรกรทุกอย่างเลยนะครับผมตัวเลือกที่ดีที่สุดต้องปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณนะครับผมสามารถหาซื้อได้นะครับผมที่ร้านอุปกรณ์การเกษตรทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ อีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลนี้ครับไฟลายดีไลท์ปรับผ้านุ่มครับ
หายลายปรับผ้านุ่มดีไลใช้แล้วถูก ใจหอมชื่นใจแน่นอน มีคุณภาพใส่ใจทุกขั้นตอนปลายลายแน่นอนปรับผ้านุ่มชั้นดี ปลายลายสูตรเข้มข้นใช้ดี บอกต่อกันทีซื้อเลยซื้อเลย เอ็กเอฟเทคช่วยลดกลิ่นอับผ้ากลิ่นเหม็นช่วยปรับหอมนานสิบสี่วัน ช่วยให้ผ้านุ่มรีดง่ายเร็วพันพ่อบ้านแม่บ้านยืนยันยกนิ้วให้ฝ่ายลายฝ่ายลายปรับผ้านุ่มดีลาย ฝ่ายลายปรับผ้านุ่มดีลาย ฝ่ายลายปรับผ้านุ่มดีลายถูกอกถูกใจ ใช้ได้ทั้งครอบครัว
ขอบคุณครับ ขอบคุณไฟลายดีไลท์ปรับพนม ฝากพี่ฝากน้องของเฮาครับไม่ถึงสามกลิ่นให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหากันได้ครับกลิ่นแรกครับกลิ่นดอกไม้ยามเช้า กลิ่นที่สองครับกลิ่นแบบหอมแบบอโรมาพร้อมด้วยกลิ่นที่สามเซ็กซี่เย้ายวนนะครับผมสามารถหาซื้อได้นะครับผมที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย นี่คือไฟลายดีไลท์ปรับผ้านุ่ม ฝากพี่ฝากน้องของเฮาน้ำแน่กันแล้วกันครับ มาพร้อมด้วยบริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอโดยในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมของเรานะครับฝากพี่ฝากน้องของเฮาน้ำแน่นี่คือหัวเรือใหญ่นะครับผมเป็นยืนเคียงคู่เคียงข้างนะครับลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทองมาโดยตลอดครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงพี่น้องรับชมทางบ้านพร้อม รับชมทางออนไลน์เมื่อนี้ถือว่ามาหอมบุญน้ำกันนะครับในครั้งนี้กันแล้วกันครับ